อันนี้นะคะก็เป็น ห้องอาหารเช้าค่ะ ของคลับดอลฟิน
ไอ้นี่เหนื่อยไอ้นี่เหนื่อยป่ะ
เนยค่ะ ขนมปังน่ากินน่ากิน
เออ
ค่ะ
แล้วมีไข่คน อะไรวะ
อันนี้มันค่ะ
มัน
มันเค้ก ไข่ต้มกับไข่กวน
ไข่กวน
พักนะคะ ทานชากาแฟกันที่นี่ค่ะ แบบเป็นร้านอาหารพื้นเมือง บรรยากาศนี่เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ สวยมากเลย แบบว่ามาที่นี่แล้วได้ธรรมชาติได้สัมผัสธรรมชาตินะคะ อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ นี่ยังเป็นส่วนร้านอาหารของเขานะคะ ดูสิโอ้มีต้นไผ่ด้วย เห็นไหมต้นไผ่ ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะตรงนี้ อันนี้ธรรมชาติมากเลย ชอบ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆที่เราพัก เข้าห้องน้ำพักทานชากาแฟกันนะคะ อันนี้คุณมาโนค่ะ Hi มาโน How are you?
Yes, fine, fine, fine. Thank you.
Welcome to Sri Lanka.
Welcome to Sri Lanka.
โอเค
<laughs>
นี่เป็นทางไปห้องน้ำนะคะ มีฝรั่งมาพัก ด้วย นี่ อันนี้นะคะเป็นอาหารกลางวัน อันนี้เป็นห้องอาหารตอนเย็นของเราค่ะ ที่ อัมมายาเลคค่ะ <laughs> เป็นอาหารนะคะ จะทานอาหารกัน ริมสระว่ายน้ำค่ะวันนี้โอ้โห โรแมนติกมากเลยค่ะ นี่อาหารเขาจัดนะคะกำลังจัดอาหารอยู่ยังไม่เสร็จค่ะตอนนี้ นี่เป็นในส่วนขนมปัง นี่กำลังตกแต่งป้ายอยู่ค่ะยังไม่เสร็จเลย นี่ วันนี้เป็นมื้อเย็นที่สุดแสนจะโรแมนติกนะคะ ริมสระว่ายน้ำค่ะวันนี้ อาหารเย็นเราจะทานริมสระว่ายน้ำกันค่ะ